พี่น้องคะนี่คือบรรยากาศสวนสาธารณะค่ะพี่น้องอยู่ฝั่งแม่น้ำมูลของชาวอำเภอสตึกค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะพี่น้องกะสิมีพระใหญ่ค่ะ เจ้าพ่อวังกูดค่ะ แล้วก็ร้านอาหารข้างฟุตบาทนะคะ ที่เพิ่นมาขายของ ฮ้อนๆบรรยากาศแบบนี้นะคะ พี่น้องเฮาต้องไปกินชากาแฟร้านเซาะกาวไปกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ร้านเซาะกาวร้านชากาแฟนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มาจากกลุ่มกินเที่ยวสตึกค่ะ เป็นแอดมินค่ะ โอ้มีหยังกินแน่เนาะมื้อนี้เนาะฮ้อนคัก
ครับ หลายอย่างเลยครับ อยู่เมนูด้านหน้าเลยครับ
เมนูด้านนะมีเมนูแนะนำบ่ค่ะ เมนูแบบว่าทุกลูกค้ามาฮอดแล้วกินปุ๊บสดชื่นจังซี่แหม
เมนูสดชื่น
ค่ะ
มันก็จะมีหลายเมนูด้วยกันนะครับ
เอาเป็นเมนูชาได้บ่ค่ะ ชาหยังดีค่ะ แนะนำหน่อยค่ะ
มี เอ่อ อยู่ อยู่ร้านมันจะเป็นชาเขียว ชาเขียวนมสด
ชาเขียวนมสด
ใช่ครับ
ค่ะ เอาชาเขียวนมสดให้แหน่ค่ะ เอาบ่หวานเด้อค่ะ เอาพอดีพอดี เพราะว่าคนกินอ้วนอยู่แล้วนะ <laughs>
ทุกเมนูที่ผมชง ผมจะชิมก่อนให้ลูกค้า เพื่อจะเป็นมาตรฐานเดียวกัน ถ้าเป็นเมนูสดชื่นสดชื่นหน่อยก็ ก็จะเป็นน้ำ เอ่อ ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว หรือจะเป็นน้ำผึ้งโซดามะนาวคาราเมล
รสชาติกำลังดีค่ะ อันนี้สั่งไม่หวานนะคะ กลมกล่อมพอดีเพราะว่าเป็นชาเขียวนมสดนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันนะคะ คุณพี่ชื่อหยังค่ะ
ชื่อเล่นชื่อนุครับ
ชื่อนุนะคะ
ครับ
อ่าปกติคุณพี่นี่ขายตั้งแต่จากโมงฮอดจากโมงค่ะ
เอ่อ เจ็ดโมงถึงห้าโมงเย็น
เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอ๋อ
ถึงห้าโมงเย็นครับ
แล้วแล้วสาขาสองล่ะคะ ขายกี่โมงคะ
เหมือน เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
แต่ได้ข่าวมาว่าสาขาสองนี้รับสอนด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะว่าที่นี่จะขายแฟรนไชส์ด้วย
อืม พี่น้องคะเพิ่นรับสอนนำเด้อค่ะ
ครับ แล้วก็ ครับ จะมีสูตรเฉพาะ จะเป็นชาเขียว ชา ชานม กาแฟโบราณครับ จะมีสูตรเฉพาะของทางร้าน
อันนี้คือเพิ่นรับสอนสูตรนำสำหรับคนที่อยากมีอาชีพนะคะ อย่างเช่นแบบบ่ฮู้สิเฮ็ดอิหยังเนาะเศรษฐกิจแบบนี้ยุคโควิดนะคะเฮาก็มาขายชากาแฟ
ใช่ครับ
แก้วละ ยี่สิบห้า บาทไม่แพงนะคะ เพราะว่าแก้วใหญ่มาก <laughs> เบิ่งที่ละพี่น้องเพียข่อยกินจังพันได้หมดอยู่บ่ได้เครื่องแก้วอยู่พิกัดร้านอยู่ตรงไหนคะ
เอ่อสาขานี้จะอยู่หน้าพระใหญ่
หน้าพระใหญ่
หรือหรือจุดที่ เขางานแข่งเรือ งานแข่งเรือประจำปี
อ๋อ ติดติดแม่น้ำมูลแม่นบ่ค่ะ
ใช่ครับ อีกหนึ่งสาขาก็คืออยู่ซอยข้างโลตัสใหญ่
ซอยข้างโลตัสใหญ่
สตึก
ถ้าสมมติว่าลูกค้าผ่านไปผ่านมาอยากอยากมาลองชิม อยากมาลองซื้ออย่างเงี้ย ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์อะไรคะ
เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด สอง ครับ
ค่ะ ผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมานะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ จอดรถหน้าร้านได้เลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าขายอยู่ริมข้างทางเนาะ
ครับ หรือเข้าไปในเอ่อเพจ Facebook กาแฟโบราณซอกกาว
ค่ะ
ครับผม
ฝากด้วยนะคะสำหรับพี่น้องชาวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ผู้ใดที่อ่าอยากดื่มน้ำเย็นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟนะคะพิกัดร้านก็อยู่ที่ถนนเส้นพระใหญ่นะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็พี่เขาขึ้นให้แล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับ ครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด สองครับ
อ่าค่ะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ